เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับผมในคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมาเปิดหน้าตัวเองดูวะนะทำไมมาเปิด stream ตัวเองดูนะครับก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาเผยเทคนิคนะครับผมฟาร์มเจ้าตัวปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับให้ได้ตัวเข็มกลัดเนี่ยเยอะถึงหลักร้อยสองร้อยหรืออาจจะสามร้อยได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคฮะเรื่องมันเป็นมายังไงนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าใน stream ที่ผมได้ stream ไปเมื่อวันที่สามสิบตุลาเนี่ยผมก็ได้ทำการเข้าไปฟาร์มนะครับผมในตัวปาร์ตี้ฮาโลวีนแบบปกตินะครับโดยใช้ skill ทั้งหมดเลยของพีทนะครับไม่ว่าจะเป็น Sanctuary Magnus Holy Light Signum Lu Wash Turn Undead อะไรเงี้ยนะครับก็ได้ใช้ทุก skill ฟาร์มแบบทั่วๆไปเหมือนพีทคนอื่นๆเลยนะครับผมแล้วหลังจากที่เราฟาร์มมาจนถึงหนึ่งทุ่มสี่สิบแปดเนี่ยผมได้จำนวนเหรียญตาเท่าที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็คือมีหมวกเนี่ยสามสิบเอ็ดอันแล้วก็แมวดำสี่สิบเอ็ดอันนั่นเองนะครับผมหลังจากนาทีที่สี่สิบแปดของกิจกรรมเนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับผมเป็นเซต Turn Undead กับ Resurrection นั่นเองนะฮะซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่คนดูใน stream บอกมาฮะแล้วมัน work มากๆ work จริงๆนะเออทีแรกผมก็ไม่อยากเชื่อแต่ว่ามันสุดยอดมากนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะอันนี้คือดำเนินไปถึงนาทีที่สี่สิบแปดนะเห็นไหมฮะเวลาในเกมหนึ่งทุ่มสี่สิบแปดนะครับผมมีอยู่อ่าสามสิบเอ็ดกับสี่สิบเอ็ดก็คือเจ็ดสิบสองอันนะครับทีนี้มาดูตอนจบนะฮะมาดูตอนจบเลยหรือใครที่อยากจะไปนั่งดูหนึ่งชั่วโมงก็ลองไปดูได้นะครับใน stream วันที่สามสิบนะครับผมตุลานะอ่าดูตอนจบเลยครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนะอันนี้คือจบละสองทุ่มนะครับตอนแรกมีสามสิบเอ็ดกับสี่สิบเอ็ดนะครับตอนหลังเนี่ยผมตีแต่ Evil Dude เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ตัวหมวกเพิ่มมานะครับมาดูกันว่ามันเพิ่มไปเท่าไหร่นะฮะอ่ะรอมันออกจากหน้าไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะฮะคือมันเหมือนมี delay นิดนึงนะครับอ่ะโอเคเนี่ยฮะผมออกมาแล้วนะครับออกมาที่พรเทล่าจบงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเปิดกระเป๋าละปุ๊บอ่ะกลายเป็นหมวกหนึ่งร้อยสองอันนะครับเท่ากับว่ามันเพิ่มมาเจ็ดสิบเอ็ดอันเลยนะในเวลาแค่สิบสองนาทีอ่ะอ่าในเวลาแค่สิบสองนาทีอ่ะเพิ่มมาเจ็ดสิบเอ็ดอันเลยคือเยอะมากๆนะครับสิบสองนาทีนะสมมุติถ้าสมมุติว่าผมทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะสมมุติเลยนะสมมุติสิบสองนาทีได้มาเจ็ดสิบอันเนี่ยหมายความว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็คือ เจ็ดสิบคูณห้า เราจะได้ สามร้อยห้าสิบ เลยนะ เออ ถ้าเกิดว่ามันเป็นทรงนี้ตลอดอะนะ เออ แต่ผมอาจจะตีสักได้เกิน สองร้อยอะ ผมว่าเกินแน่ๆ ถ้าด้วยวิธีนี้นะครับผมนะ ก็อ่ะบอกกันเลยแล้วกันนะ วิธีนี้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนเซตใน game เลยนะครับผม และบอกก่อนนะ เผื่อใครอาชีพอื่นฟังอยู่นะครับผม วิธีนี้ทำได้แค่อาชีพพระเท่านั้นนะครับ อาชีพอื่นกิจกรรมนี้อดไปก่อนนะฮะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนเป็นพระเนี่ยรีบไปเกาะเขาเลยนะฮะ เผื่อเขายังไม่รู้วิธีนี้นะครับผม อ่ะ โอเคฮะ ก็มาดูกันที่เรื่องของ skill กันเลยนะครับผม skill ที่เราจะใช้เนี่ยมีแค่ สาม อย่างเท่านั้นที่อยู่ใน auto ก็คือ หนึ่ง คือ buff นั่นเองนะฮะ สอง คือ Turn Undead และ สาม คือตัว Resurrection นั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูที่ Turn Undead กันก่อนเลยนะครับผม Turn Undead เนี่ยเป็น skill ที่เวลาเราใช้ skill ใส่ monster เผ่า Undead นะ เผ่านะฮะ ไม่ใช่ธาตุนะ เผ่า Undead เนี่ยจะมีโอกาสที่จะการันตีฆ่าเลย ไม่ว่าเขาจะเลือด สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน ก็มีโอกาสที่จะโบ้งเดียวตายเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดเนี่ย มันจะทำ damage เป็นธาตุ Holy ไปตามเลเวลของเราตาม skill ของเรา แต่ถ้าเป็นบอสเนี่ยไม่มีโอกาสการันตีนะ อ่า ถ้าเป็นบอสก็คือแค่จะมีโอกาสติด critical เท่านั้นเองนะครับผม อ่า ทีนี้นะฮะ โอกาสที่มันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยทีเดียวตายเลยเนี่ยต้องเพิ่มจากอะไรบ้าง เพราะบางคนแบบเอ้ย turn ไปเป็น ห้า ทีก็ยังไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เสียเวลาเพราะว่ามันก็เป็น skill ที่ไล่ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ครับ โอกาสการันตีค่าจะตัดสินจาก หนึ่ง คือ int ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา build ที่ int แบบดันสุดๆมานะครับสองคือค่า luck นั่นเองนะครับผมค่า luck เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ดันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นวิธีนี้ก็ลอง restat ลง int กับ luck ก็ very good เหมือนกันนะครับข้อที่สาม level skill ของตนนะครับหมายความว่าเราจะต้องดันค่า Turn Undead skill Turn Undead ให้ได้ level สิบ เพื่อให้โอกาสในการการันตีค่าเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ สี่ ครับค่า เอช พี ปัจจุบันของเป้าหมายนะอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราไป turn monster ที่เลือดเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสก็จะติดมากกว่า monster ที่เลือดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่จริงๆถ้าเราทำ int เยอะ luck เยอะแล้วก็ level skill สิบเนี่ยก็แทบจะติดตลอดอยู่แล้วนะครับผมอ่ะทีนี้ต่อมานะครับ Resurrection นะครับ Resurrection เนี่ยหลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเวลาที่เราเอา skill ชุบเนี่ยไปใช้ใส่ monster ที่มันเป็น demon หรือ Undead เนี่ยมันจะเท่ากับการปล่อย Turn Undead เลยนะครับนั่นหมายความว่าเรามี Turn Undead สอง skill เลยนะครับก็คือมีตัวตัว Turn อันเดียวอ่ะของมันนะฮะแล้วก็มี Resurrection ก็เป็น Turn อันที่สองนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น Turn แบบเสีย blue gem แล้วก็เลเวลเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าเพราะว่ามันจะคิดตามเลเวลของ Resurrection นั่นเองนะครับก็พยายามทำให้เราลด cooldown แปรผันให้ได้หมดนะครับตัวชุบนี้นะฮะจะใช้เลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าคือตัว Turn Undead เนี่ยมันก็มี cooldown คงที่อยู่ที่สามวิระหว่างสามวินี้เราก็สลับใช้กับ Resurrection ได้มันจะแบบปั้งปั้งปั้งรัวๆเลยเสกแบบตัว Undead ให้ตายไปเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ สอง skill นี้จะใช้เป็น skill ที่เอาไว้โจมตีเลยนะครับ ต่อมาครับ buff นะครับผม buff เนี่ยก็หลักๆเนี่ยต้องใส่เป็น Blessing กับ Gloria นั่นเองนะครับ Magnificent เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นนะครับ ตัดออกก็ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มแค่โบนัส damage เวทซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการใช้งานของเราอยู่แล้วนะครับผมอ่ะทำไมเราจะต้องเอา Blessing มานะครับ เพราะว่า Blessing เนี่ยเพิ่มค่า int ให้เราครับ มันจะมีทำให้โอกาสติดเนี่ยมากขึ้นนะครับสำหรับ Turn Undead เพราะฉะนั้น Blessing ก็โอเคนะครับ และอันที่ สอง ก็คือ Gloria นะครับ Gloria เนี่ยอันนี้ของผมอัพแค่เลเวลสามเนี่ยก็เพิ่ม สิบสอง ละนะ ถ้าอัพเต็มผมน่าจะ สี่สิบ มั้งครับ เพิ่ม สี่สิบ luck เลยนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีโอกาสติด Turn Undead มากขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น สอง buff นี้ก็จะเป็น buff ที่สำคัญมากนะครับ หลักๆก็จะเซตไว้ประมาณนี้เลยนะครับผม skill Turn Undead แล้วก็ Resurrection แล้วก็ buff นั่นเองนะครับผมอ่ะก็วิธีนี้ได้หมดนะครับ พระคทาโร่หรือพระสมุทรก็ได้นะครับ แต่พิเศษเฉพาะพระคทาโร่นะครับผมเขาก็จะมีอาวุธเงานะ ใครที่อัพอาวุธเงาเลเวลสี่แล้วเนี่ย มาดูที่พิมพ์ลายเนี่ยคุณจะเห็นว่า Turn Undead ขั้น สอง ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะการันตีค่าในครั้งเดียวเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มโอกาสจากอาวุธเงาของคทาโร่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะได้เปรียบสุดๆไปเลยนะครับผมอ่ะวิธีก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่ไป auto ได้เลยนะครับ มันก็จะเนี่ยเห็นไหมชุบใส่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันไม่ติดเนี่ย มันก็จะทำเป็น damage เฉยๆนะฮะ อ่ามันจะทำเป็น damage เฉยๆปุ๊บเนี่ยนะ แต่ถ้ามันติดเนี่ย มันก็จะโดนแรงมากๆนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไล่ใส่ได้เลย แล้วอย่างตัวที่ผมตีใน stream นะครับ ก็จะเป็นตัว Evil Dude เนี่ย ผมลอง Turn Undead แล้วเนี่ย เลือดของเขาเนี่ย สิบ ล้านเลยนะครับ ถ้าให้มานั่ง max นับทีละแบบ สองหมื่น สามหมื่น อะไรเงี้ยครับผมมันช้านะ เพราะฉะนั้นการที่เรา turn ไปเลย ให้มันปั้งเดียวหายไปเลยเนี่ย จะคุ้มที่สุดนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครที่แบบดูคลิปนี้แล้วแบบเอ้ยยังแบบสงสัยอยู่หรืออะไรยังไงนะครับ ให้ลองย้อนไปดูนะครับ stream นะฮะวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะฮะซึ่ง stream ก็ stream ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนี่แหละนะครับผมก็นั่งคุยกับเพื่อนๆ ก็ลองดูคลิปนี้ว่าจริงหรือเปล่าที่แบบเฮ้ยผมฟาร์ม สิบสอง นาทีได้มา เจ็ดสิบ อันเลยนะแล้วถ้า หนึ่ง ชั่วโมงล่ะจะได้กี่อันนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ลองกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าได้เท่าไหร่นั่นเองนะโอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะเอ้ยลืมบอกไปเรื่องของสวมใส่เนี่ย อันนี้แล้วแต่เรานะฮะจะใส่อะไรยังไงก็ได้เพราะว่าเราเน้น turn อยู่แล้วนะครับหรือจะใส่เซตพิษก็ได้เพื่อให้กระจายไปโดนมอนบางตัวที่แบบคนอื่นตีอยู่ แล้วก็อาจจะ drop มาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการแบบจะทำยังไงดีให้ได้ตัวไอเหรียญแบชตรงนี้เยอะๆนะครับผมก็นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งที่ช่องของ junqko ด้วยนะครับผมยังไงก็ไว้คุยกันใน stream ได้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ